ชมเขาสวยอยากชม ขนาดเขาเฮ้ยเฮ้ยอย่างเดียวยังยกมือไหว้เขาเลยจ้าอะไรก่อน ชมเขาสวยไงอยากชมเขาสวย พอเขาชมได้แต่ลับหลังเหมือนกันแหละ บางทีก็ชมได้แต่ลับหลังเหมือนกันแหละพอเขาเสียงแข็งขึ้นมาก็ต้องยกมือไหว้ไหมคนอะไรไหว้เพื่อนสวย เป็นคนมีมารยาทนะเราอ่ะคนโก้น่ารักมากแล้วใดๆคือแบบพี่ FC เอาของให้ไปแกะกินไปแกะขนมกินคนโก้เขาก็แบบห้ามระวังโดนคงโดนของนะอะไรอย่างเงี้ย ดูความเขาเอาลอดวางขาด้วยค่ะไทยแลนด์ชุกรู ทันกันจริงๆสองคนนี้ทันกันมากทุกคนทันกันมาก ความทันเนี่ยอยู่ที่ว่าจะสวนกันเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ น่ารักมากสนุกมากทุกคนแสบแสบทั้งคู่ อีกคนก็ชมเก่ง หยอกกันเก่งค่ะ หยอกกันเก่งสังเกตแต่พี่ป๊อปปะบุ๋ม พี่ป๊อปยิ้มแก้มแตก พี่ป๊อปยิ้มอย่างเดียว พี่ป๊อปไม่มีอะไรจะพูดพี่ป๊อปยิ้มอย่างเดียวจ้ะยิ้มไว้ มีการเอา ของลอดหว่างขาลูกอม ลอดหว่างขาด้วย <laughs> ดู
ฝ่ายหญิงปายฉัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะเป็นหมอลำได้ไงแล้วมันจะเป็นฝ่ายหญิงได้ไงครับ
เดี๋ยวนะเอาใหม่
อย่าพูดเลย
เดี๋ยว เอา
เอ้า
ครับ
เขาไม่ไปใส่เนี่ย
จากหมอลำฝ่ายชาย ปายโอริโอ
เอาเมื่อกี้ผมร้องเพลงหมอลำเพลงไหนครับ
บ้าน เอา
โอ้ย โอ้ย
เกินหมอลำขึ้นให้ฟังดู
จะเกิดหมอลำอีกแล้ว
เพลงยังของมาที่ไปมักร้องนะเพลงยังกับหมอลำ มันลำยังไง บ้าจิบแมน
ร้องไม่เป็นครับ
เธออยู่บ้านหลังโตนวล
ลำ อ้าวมีอะไรกันครับ เออไปดู ว่าเราหนักกระมูถูกรอบเลยนี่แม่ละมา ครั้งไหนที่ได้มาโคราชเราจะหนักกระมูเลยนี่ ไปแล้วว่ารถเรือเสน่ห์ไซเดอร์ หัวจักว่าของโคราช ส่วนมากเวลาที่เขาจะลอดวางขาใช่ไหม ที่มีอาหารที่โดนของส่วนมาก จะไม่ใช่ผู้ชายรอดจะเป็นผู้หญิงรอด
วันนั้นผมก็เห็นนุกธนดลเอาลอดหว่างขาเหมือนกันครับ
ว้ายตายแล้วลืมนึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง พี่คนนี้เขาจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะ
อ๋อ
พี่คนนี้เขาจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะเวลามาโคราชเนี่ย
หมายถึงเขาเมาเละเทะเหรอครับ
ไม่ได้หนักไอ้หัวเขาหน่ะอยู่บนหัวเขาหน่ะ มากี่รอบกี่รอบนุกพี่ไม่ไหวแล้วพี่โอ้พี่หนักมากหนักมาก ฉันขอโทษฉันขอโทษ อ่ะ โอเคครับผมเราจะขยับจังหวะขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมถึงทางบ้าน มีความสุขไปเรื่อยๆจนจบเพลงเพราะว่าเราเหลืออีกประมาณ3เพลงแล้วเราก็จะลงเวทีกลับบ้านแล้วครับผม
มาก็มาซาสิลงเวทีไว้
จบไปเลยจบไปเลยเนี่ยจบไปเลย
โอ้
นี่ เดี๋ยวจะด่าช่วยเนี่ยมาก็มาช้าแล้วจะลงเวทีไวใช่ไหมเพื่อน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เออ
ในไลน์อัพ 3 ทุ่มครึ่งมาทำไม4
หมายถึง
ทุ่ม
ใช่ พูดไปเลยพูดเลยหมายถึงบทให้ FC เหรอ
หมดให้เราเองนี่แหละ
โอ้โห พรุ่งนี้แม่บ้านไม่ต้องกวาดเวทีนะฮะ
โอ้เมื่อยแต่ว่าภาษาเห็นเท่านี้ไหม เอาไปรับก่อนไปลูกไปรับก่อนลูกไป
เอ้า
รับก่อนไปลูกสาว ไม่หมายถึงนั้นนะลูกสาวขอบคุณลูกสาวนะที่เอามาให้ลูกบ่าว
โอ้ลูกสาว
ไปลูกไปคนหล่อไปลูกไปรับไปลูกไป ลูกไป คนหล่อของแม่แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงหนักคอหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเอ้ยมันก็เห็นชื่ออยู่เนี่ย
โอ้โห
ของหนู อะไรนะ
พี่แอ๋วฝากมา
อ
อ๋อ๋
อ พี่ราศีกุม
ไปจนหมดตัว ยุทธเสียก่อนดู เขาท่านหอดย่ำเจ้าของมวล ย่ำเพลงสามันเจ้าของเพลงสาเขาหนาไปที่เจ้าของจังมวลย่ำเร็ว อารมณ์เสียได้ปะ ไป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  ไป
เอ้า
กำตัวอารมณ์เสีย
รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีจ้า